ชีวิตล่าสุดของบ่าววีอาร์สยาม หันรับราชการส่งนางงามรุ่นน้อง แฉพฤติกรรมสุดทน ลั่นงดงานคู่หลวงไก่ ชีวิตล่าสุดบ่าววีอาร์สยาม หันรับราชการแอบส่งเสียนางงามรุ่นลูก เรืออากาศตรีวีรยุทธ์นานช้าหรือบ่าววีเป็นที่รู้จักจากเพลง ขอนไม้กับเรือเกิดที่อำเภอรัชดาจังหวัดตรัง จบจากโรงเรียนจ่าอากาศรุ่นที่ 36 เหล่าอากาศโยธิน สารวัตรทหาร คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันรับราชการเป็นทหารอากาศที่กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองกรุงเทพ อีกทั้งยังชอบทำเอาชาวเน็ตและแฟนคลับตกใจเมื่อบ่าววีอาร์สยามออกมาโพสต์ส่วนตัวประกาศไม่รับงานคู่หลวงไก่อาร์สยาม เนื่องจากกำลังมีดราม่าร้อน บอลเชิญยิ้ม แตกหัก โชครถแห่ที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ แต่เมื่ออ่านข้อความของบ่าววีชี้แจงถึงเหตุผล ก็ทำเอาถึงกับฮาลั่นโดยระบุว่า ประกาศงดรับงานคู่กับหลวงไก่ครับ ติ๊บบนเวทีหาย เหนียวไก่ไม่ยกก็หาย เทกันไปเลยไม่ไหวไม่ไหว แถมยังคอมเมนต์อีกว่า ผมขอแรงชาวเน็ตตัดสิน ไม่ต้องถึงโหนกระแสนะฮ่าฮ่าและเรื่องนี้ต้องถึงกรรเชียงครับ ในขณะที่หลวงไก่ก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีไรเจอกันที่ศาลบ่าววีงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รับมุกกันอย่างคึกคัก และล่าสุดถึงกับให้ฉายาอิงฟ้าจูเนียร์สวยเก่งครบเครื่อง สวยออร่า น้องอึดด้าหลานสาวบ่าววีอำลาตำแหน่งอนาคตนางเอก นักร้องดังบ่าววีอาร์สยาม หรือวีรยุทธ์นานช้า สุดปลื้มใจโพสต์ภาพน้องอึดด้าหลานสาวคนสวย ดีกรีตำแหน่งธิดาระนอง ล่าสุดสละตำแหน่งโดยลุงบ่าวโพสต์ถึงหลานสาวสุดภูมิใจว่าสละตำแหน่งธิดาระนองตามรอยมุกดาสาวระนอง หลานสาวคนสวยน้องอึดด้ามาบอกว่าหนูอำลาตำแหน่งแล้ว ปีก่อนหนูได้เป็นแชมป์ธิดาระนอง ออร่าจับจริงๆ ให้สวยวันสวยคืนเป็นเด็กดีของลุงบ่าวต่อไป อนาคตนางเอกจ้าโดยคอมเมนต์เข้ามารัวๆแห่ชมน้องอิดด้าแถมมีคนบอกเป็นอิงฟ้าจูเนียร์ด้วยอาทิว้าวสวยน่ารักอิงฟ้าจูเนียร์สวยมากเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งน่ารักมากๆค่ะ